สวัสดีพี่น้อง ติดตามดาวโจร ลาวประตูชัย มื้อวาน มื้อเช้า บ่แม่นมื้อวาน มื้อเช้าก็เข้าสามหลุดอยู่ ชุดลาวประตูชัยดาวโจรหลุดพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 15 ก็เบิ่งว่าอยู่หลุดอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์วันที่ 14 หลุดพี่น้อง ลาวประตูชัยก็หลุด ลาวสันติภาพ เขาหลุด 7 พี่น้อง ได้ 8 7 ภาษาให้ลาว ประชาชนลาว เขียนผิดพี่น้อง ประชาชนลาวหลุด ลาวเอกตาสุดท้าย เขาเก้าได้หลุดเก้าได้สองหลุดพี่น้อง สองเด้ง คือ 99 กับ 19 เอา บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 15 พฤษภา มื้ออื่นเช้าพี่น้อง มื้ออื่นเช้ารวยรายวันกันเนาะ ดาวโจรสตาร์จับคู่ 34 34 70 97 วิ่ง 34 วิน วินนี่เอาไปวินสามโต สองโตเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปจัด 34 9 97 วินสามตัวสองตัวได้ วินจักโตก็แล้วแต่จัดเอาพี่น้อง วิ่ง 34 กลม 34 ลาวประตูชัย ตูชัย จับคู่ 50 97 70 วิ่ง 50 วิ่ง วิน วิน 70 70 97 วิน 70 97 วิ่ง 50 กลม 50 ลาวสันติภาพ จับคู่ 89 05 52 วิ่ง 89 วิ่ง วิน วิน 52 89 วิ่ง 89 กลม 89 ประชาชนลาว ชาชน ลาว ประชาชนลาวจับคู่ 90 67 67 30 30แล้วก็ วิ่ง วิ่งเก้าวิ่งสา วิ่ง 90 วิน 30 90 วิ่น90กลม90 ร้อยเอ็กตา เอ็กตาจับคู่ 89 89 52 05 05วิ่ง 89 วิน 8905 8905 วิน สามตัวสองตัววินได้อพี่น้องเด้อ วินเอา เทียบว่าเขาตัวจับ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เข้ามาเบิ่งหลายๆ แชร์บอกกันต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ เลขเดินดีๆ ช่วยไล่วันกันพี่น้อง หาค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ดาวจนสตาร์วันที่ 15 พฤษภา 2567 จับคู่ 34 70 97 วิ่ง 34 กลม 34 วิน 34 97 ลาวประตูชัย 50 97 70 วิ่ง 50 กลม 50 วิน วินตัวหนึ่ง เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง วิน 70 97 ลาวสันติภาพ 89 05 52 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 วิน 52 89 ประชาชนลาว 90 67 30 วิ่ง 90 กลม 90 เด่น เอ้ย วิน 30 90 ลาวเอ็กต้า 89 52 05 วิ่ง 89 กลม 89 วิน 89 05 พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วให้มีโชคมีชัยกันทุกคู่ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ปี 67 อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี